ชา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  เอยเยาวชนมาชวนเชิญ
ขึ้นร้องเกริ่นเพลงเบิกโรงในทำนองเพลงฉ่อยที่เหลือน้อยลงมาสืบสานหานมเรื่องประกันภัยขอวิงวอนละพ่อแม่พี่น้องลูกได้เอ่ยคำร้องอธิบายลูกได้เอ่ยคำร้องอธิบาย
เอิงเงชาเอิงเอยวันนี้พวกเราจะมาอ่อย
เอ้ยมาช่อยเรื่องประกันภัย
อันว่าประกันภัยนั้นมีหลายแบบค่าสินไหมทดแทนนั่นก็หลากหลาย
อุบัติเหตุไม่คิดชีวิตเราควรยังคิดก่อนอื่นได้ เพื่อหาจุดยืน
ให้ชีวิตเราควรคิดทำประกันภัยเอชา เอชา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 น้อยแม่เอ๋ย
เอิงเอยถ้ามีประกันประกอบกิจชะตาชีวิตของคุณจะสดใส เชิญพ่อแม่หยุดฟังสักนิดเพราะมันเป็นมิตรที่คู่ใจ จ่ายเบี้ยเพียงน้อยนิด จ่ายเบี้ยเพียงน้อยนิดชีวิตก็สุขสมเพราะประกันภัยเอชา เอชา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 น้อยแม่เอ๋ย